โอ้โห EP ที่แล้วสอน Riktor ในตำแหน่ง offlane ไปเนี่ย คนขอโรมมิ่งมากันโคตรเยอะ ก่อนไปดู rune item พลังแฝง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ และกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะ ก็อยู่กับ 4YES นะครับ เกมนี้ก็ใช้ rune เจาะร้อยล้วนเหมือนเดิมนะครับ rune ม่วง assassin นะ เหมือนจะมีคนจำผมได้นะครับ บอกว่าลุงเอาดาวมา ขอกันง่ายๆอย่างนี้ได้ไง โอเคก็เหมือนเดิมนะครับโรมมิ่งคือหาข้อมูลอย่างเดียวนะ ก่อนอื่นช่วย mage เคลียร์กลางก่อนนะครับ เกมนี้ draft เราค่อนข้างดูดีนะ late game เราชนะแน่นอนนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นซาต้ากับทาจิเนี่ย จะเล่นกับดีแลกค่อนข้างยากนะ เพราะว่าซาต้ากับทาจิเนี่ยจะโถมสุดนะครับ แต่ว่าฝั่งเราเนี่ยมีดีแลกนะ เรียกว่าเป็น mage เกมรับที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เช็ค buff เราก่อนนะ ว่าเขามาเวทหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ยป่าฝั่งตรงข้ามชอบมาเริ่ม buff เรานะครับ จากนั้นไปเช็ค buff ฝั่งตรงข้าม แล้วก็บอกเพื่อนนะว่าจบบนนะครับ ให้วันเดอร์ระวังตัวนะ เราสงสัยไหมว่าทำไม rank สูงๆเนี่ย carry เขาถึงยืนคนเดียวได้นะ มันอยู่ที่การหาข้อมูลของโรมมิ่งเลยนะ ถ้า roam เดินให้เห็นตลอดว่าคู่กลางเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย โอกาสพลาดของ carry ฝั่งเราเนี่ยก็จะน้อยมากนะครับ เคลียร์เสร็จก็มา track ป่าต่อนะ ต้นเกมต้องอย่ารีบเล่นนะครับ ถ้า roam เดินมั่วโดยที่ไม่ track wave เลยเนี่ย roam จนก็ทำอะไรไม่ได้นะ ฉะนั้นข้อสำคัญเนี่ย หา item sup ให้ได้เร็วที่สุดนะ เกมนี้เนี่ยคีร่าดีแลกแล้วก็สลิมเนี่ยกดมาด้วยกันนะ ฉะนั้นเขาเนี่ยน่าจะ call เกมกันนะครับ เรามาคนเดียวเนี่ยต้องเล่นตามเขานะ ตอนนี้คู่กลางเขาหายนะครับ ต้องระวังแอลซ้ายนะ โอเคเขาโผล่แล้ว รอรับเพื่อนนะครับ ตรงนี้แลก flick ได้นะ ไม่ตายก็ flick ครับ โอเคได้ flick ถือว่าสวยนะ fight ต่อไปเขาไม่มี flicker เล่นนะ เหมือนเพื่อนเราจะหา fight นะครับ เพราะว่า roam เขาไม่พร้อมเล่นนะ แล้วอย่างเดินแบบนี้ เรียบร้อยครับ ถือว่าค่อนข้างเป็นงานนะ เพราะว่าปกติเนี่ยทำ roam เจ็บเขาจะไปโซนมังกรนะ แต่นี่มาดักเอา first blood ก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามคงไม่คาดคิดครับโหแล้วซาต้าบิน skill 2คัดไปก่อนนะ รอรับเพื่อนนะครับ ฮิวหลังป้อมกลางเนี่ย ไม่จำเป็นห้ามเก็บนะครับ mage บางตัวใช้ mana เยอะนะ แต่ fight นี้เราจำเป็นครับ กลัวไม่พร้อม ยึด L ก่อนนะ รอรับเพื่อนนะครับ เราซ้อนทันอยู่แล้วนะ ตรงนี้เราอาจได้เลือดโจ๊กเกอร์นะครับ ต้องลองเล่นนะ ทาจิไม่มี skill ด้วยนะครับ พอ fight เมื่อกี้เขาจ่ายหมดไปแล้วนะ ได้แค่นี้ต้องถอยนะครับ ตรงนี้เราไม่คุ้มนะครับ แลก flick เขาไม่ได้แถมเจ็บคู่นะ โอ้โหสลิมหอกโดนนะ โจ๊กเกอร์น่าจะตายครับ ตรงนี้คู่กลางเขาอยู่ป้อมกลางนะ ตรงกลางเรามีวันเดอร์รับให้นะครับ ตรงนี้เราต้องโซนเอาเลือดป้อมนะครับ รอกักไม่ให้เขามากันนะ ได้เลือดป้อมเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ คู่กลางเขากำลังมานะครับ ดู minimap ตลอดนะ ผมต้องออกก่อนนะครับ เกมนี้เขาไม่มีซีซีนะ ออกหลังไม่คุ้ม งัดทาจิก่อนเลย โหเขาไม่ตายนะครับ ถึงมาก ต้อง flick นะ ไม่รอดครับ ซาต้าเหมือนจะเป็นงานนะ เลี้ยง ulti เป็นนะครับ โหแล้วบินพอดีด้วย เซตใหม่ครับ เคลียร์กลางก่อนนะ หาข้อมูลนะครับ เราเห็นทาจิตัวเดียวนะ โอเคซาต้าบินครับ ซาต้าบินไปแล้ว เรามุดพุ่มก่อนเลย พยายามเดินให้ carry เห็นว่าคู่กลางเขาอยู่ไหนนะครับ ซาต้าหน้าโดนงัดมากนะ ต้องลองงัดครับ เอาเลือดเขาก่อน ซาต้าเสีย ulti นะ ทาจิเจ็บ ทีนี้เราเล่นง่ายแล้วครับ โถมล่างได้เลย โจ๊กเกอร์เสีย skill 2นะ ต้องเก็บไว้ออก skill หนึ่งนะครับ งัดพวนไม่ได้นะ เราไม่มี flicker ออกนะครับ ป้อมตีตายได้ ทำอะไรโจ๊กเกอร์ไม่ได้ครับ ต้องรีนะ เหมือนเขาจะถมเพื่อนเราในป้อมนะ ต้องรับนะครับ โหแล้วซาต้าวินสวยนะ ulti เข้าเลย ulti เรางัดนะครับ การ combo Riktor เนี่ย ulti ก่อนแล้วค่อย skill หนึ่งนะ ตรงนี้ทาจิไม่น่ารอดครับ เราได้กำไรนะ เราเสีย carry แรกมา2ตัวนะครับ โอ้โห ขาดทุนละ ป้อมล่างแตก ป้อมแตกไม่คุ้มนะ ขาดทุนครับ วันเดอร์เก็บได้ โอเคครับ กลางไม่มีคนรับนะ เราแวะเอาก่อนได้นะครับ ข้างบนเขาดึงไฟให้อยู่นะ ลิงโผล่กลางแล้วนะ ลิงต้องเคลียร์ vanguard นะครับ เราเข้า fight บนก่อนนะ เราถึง fight ก่อนแน่นอนครับ แล้วซาต้าบินไปแล้ว จังหวะนี้เราต้องได้สักตัวนะ เอาตัวเจ็บก่อนเลย เก็บซาต้ามาได้ครับ งัดทาจิ fight นี้เราทำได้ดีครับโหลิงมา กดก่อให้เพื่อนไม่ทันนะ ผมต้องเปลี่ยนเป็นเปิด map แล้วครับ หาข้อมูลให้เพื่อนก่อนนะโหแล้วเขาตี dark นะครับ โซนไว้ก่อนนะ เราดูว่าเพื่อนจะเล่นหรือเปล่า คีร่าอยู่ล่างนะครับ น่าจะต้องปล่อย dark นะ เราทำอะไรไม่ได้ครับ ค่อยๆเล่นไปนะ late game เราได้เปรียบนะครับ เขาปล่อย dark กลางนะ เขาต้องขึ้นแน่นะครับ เรามุดพุ่มก่อนเลย รอคัดตัวหลังนะ คัดตัว damage หลักให้เขาครับ โอ้โห แล้วเขาลง skill ที่เราเยอะมากนะครับ แล้วเรารอดด้วยนะ fight นี้ได้เปรียบนะครับ เขาจ่าย skill ที่เราไปหมดแล้วนะ เพื่อนเล่นง่ายครับ แลก mage ไปได้ป่ากับ off มาครับ โอ้โห แล้วเลือดหน้าตายมากนะฝั่งนั้น เซตใหม่ครับ 10 นาทีแล้วต้องเล่นกับ carry แล้วนะ carry เราเริ่มแรงแล้วนะครับ เพื่อนตีมังกรต้องโซนนะ ต้องหาข้อมูลให้เพื่อนก่อนนะครับ ป่าเรากำลังลงมานะ ทาจีโผล่หนึ่ง ซาต้ายังไม่โผล่นะครับ โจ๊กเกอร์โผล่แล้ว ถ้าเขาจะเข้ามาต้องเล่นนะครับ โอ้โห แล้วผมโลกมากกางงัดคู่นะ ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ งัดไม่โดนเลย ต้องถอยนะ ทาจีเจ็บนะครับ หนูแล้วเขาเล่นเยอะนะ อาจตายได้เลยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เขาโผล่ล่าง2ตัวนะครับ ดีแลก ulti พร้อมแล้ว เราอาจเอาป้อมกลางได้นะ ดีแลก ulti สวยครับ ต้องค้ำให้เพื่อนนะครับ โจ๊กเกอร์ลง ulti เราแล้วนะ ทาจิเข้ามาลึกนะครับ เปิด map หาลิงให้เพื่อนก่อนนะ โหแล้วซาต้าบินสวยครับ เสียสลิมไปนะ ต้องถอยนะครับ โอ้โหหยานกะไล่สุดเลย โอเคเรารอดนะ วันเดอร์เก็บโจ๊กเกอร์ได้นะครับโหเราได้ลิงมาด้วยนะ กลายเป็นว่าเราคุ้มเฉยเลยนะ ที่ดึงหยานออกมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนเราตี dark นะ ต้องรีบไปโซนนะครับ ไม่งั้นเขาอาจมาลาดได้นะ โอ้โห แล้วทาจิมานะ คีร่าต้องปล่อยนะครับ โอเคเราลาดได้นะ ต้องถอยครับ โอ้โห แล้วเขาโกรธอะไรผมเนี่ย โอ้แล้วคีร่ากล้าเล่นมากครับ โอ้เก็บทาจิได้ สลิมซ้อนนะ อย่าบอกว่า โอ้โห รอดได้เฉยเลยฮะ ไฟนี้ผมไม่คิดว่าคีร่าจะกล้าเล่นนะ ใจถึงมากครับ ถ้าตี้5เขาอาจซ้อนนะ แต่นี้ผมโซโล่อะ บางคนคือเขาปล่อยเราตายเลยครับ เพื่อนเราเต็มป่าเขาเลยนะ ต้องรอซ้อนนะครับ มุดพุ่มก่อนเลย โหแล้วคีร่าจะเก็บโจ๊กเกอร์มาได้ legendary แล้วครับ ป่าเรา เกมนี้เจอทีมดีนะ รอ creep เข้าก่อนนะครับ เขามีแค่3ตัวนะ รอซ้อนเพื่อนนะครับ โหแล้วลิงทุบ คีร่า combo สวยครับ เราตัวใกล้ก่อนนะ ได้หยานมานะ ไฟนี้เราคุ้มนะครับ ได้ป้อมด้วยนะ แล้วดีแลกมี ulti พร้อมเล่นด้วยนะครับ ต้องค้ำให้เพื่อนแล้ว ฝั่งเขามีแค่3ตัวนะ เขาน่าจะปล่อยป้อมนะครับ ดีแลกกลางโล่สวยนะ ซาต้าบิน หูซาต้าเรียบร้อยเลยฮะ โดนเหยียบทีเดียวตายเลยนะ เราได้ป้อมมานะครับ รอค้ำให้เพื่อนนะ หูทาจิเจ็บมากครับ ถอยทำ wave ก่อน ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าจะมาเล่นบนต่อนะ ใจไม่ตรงกันนะครับ สลิมลงล่างเฉยเลยนะ ข้างบนมี Dark นะครับ แล้วเขาเหลือแค่3ตัวนะโหไปโดนลิงทุบเฉยเลย ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ได้ call กันนะ ต้องปิดลิงนะครับ เรามีเปิด map นะ เปิด map ไล่เลย โอ้โห แล้วเร็วมาก ไปไหนแล้ววะเนี่ย โหเร็วจริงครับ ไปนู่นละ ทุบคีล่า เรียบร้อย ลิงเริ่มมีของแล้วนะ ผมโดนยังครึ่งหลอดเลยครับ เคลียร์กลางก่อน Dark กำลังจะเกิดนะครับ เป็น God Dark นะ ได้ God Dark เนี่ยเรามีโอกาสจบบ้านนะครับ ฝั่งเรามีดีแลกนะ วันเดอร์ทำร่างสูงไว้แล้วครับ เขาต้องไปกันบ้านคนหนึ่งนะ จังหวะนี้เราเปิด Dark ได้ครับ แล้วเขาส่งซาต้าไปกันด้วยนะ เรารอคาโจ๊กเกอร์นะครับ ไฟนี้เขาอาจจะเสี่ยงเล่นนะ ทาจิเข้ามา แต่เราได้ God แล้วนะ ทาจิไม่น่ารอดครับ จังหวะนี้เราไล่ทันนะ โจ๊กเกอร์หมด skill แล้วครับ ตรงนี้ระยะไม่ถึงต้องงัดบวก flicker นะครับ แล้วมันจะพา damage ไปนะ ไฟนี้เราทำได้ดีครับ ทำ wave จบบ้านเลย เขาเหลือหยานแค่คนเดียวนะ ก็น่าจะการยากแหละครับ ทีมเราค่อนข้างเล่นดีนะ ปกติผมเจอแต่โยนนะครับ rank นี้ พร้อมจบบ้านแล้วครับ เหลือหยานคนเดียว ไม่น่ารอดเหรอครับ สลิมเราแรงขนาดนี้ เกมนี้ก็จบลงนะ ก็เป็นดาวที่ 68 นะครับ ก็ kill 7ตาย1 assist 10 นะ ได้เหรียญเงิน fighter นะครับ ดูจบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ